ครับ
ด้านบนจะมีกระโดงสองกระโดงสองครีบนะฮะเห็นไหมฮะที่เหมือนปีกที่พร้อมจะบินแล้วเห็นไหมฮะ
อ๋อ นี่มีชื่อด้วย
นี่ครับชื่อเขาคือเจ้าเหินฟ้าครับพี่ดำปลากัด
ปลากัด มีปีกตัวแรกของโลก
มีปีกครับผม ของโลกครับผมฮะ
โอ้โห
เจ้าของปลาเขาเป็นคนหัวหิน
โอ้โห
บิดพันธุ์สายพันธุ์นี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ผมเห็นแล้วมันปลามันแปลกเป็นตัวแรกของโลกฮะปลากัดมีปีกแล้วเราจะพัฒนาต่อ
อ๋อ ครับ
ให้มีสายพันธุ์อย่างเงี้ยนะฮะ ต่อไปถ้าเราพัฒนาได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะจะมีปลากัดที่มีปีกเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ต่อไป ปลาเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่ายในน้ำแล้วปลาที่พี่เอกพัฒนาต่อไปจะ
บินเลย
บินอยู่ในกรง
ดูของจริงดูของจริงกัน
ครับผม อ้าวเดี๋ยวมาดูของจริงกันดีกว่าพี่ดำนี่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 ฮะนี่ครับของจริงครับนี่ฮะของจริงครับผมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเขากางปีกอยู่เห็นไหมฮะ
ของจริง ครับ
นี่ครับพี่ดำ
ต้องใช้ความสามารถของอย่างมากนะในการถ่ายภาพปลาสวยงามนะโดยเฉพาะของพี่เอกนะครับ
ครับใช่ครับ
เพราะว่า
นี่แหละฮะ
โหมันพอดีเป๊ะ
จะเห็นภาพปลาสวยงามที่มีปีกได้แบบนี้นะ
ครับ เขากำลังกางปีกอยู่ครับใช่ครับ
พอดีเป๊ะเลยนะพี่อดำ
เนี่ยพอดีปีกมีปีกพอดีเป๊ะครับ
โอ้นี่เขาโชว์ปีกให้เราดูเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม
นี่โชว์เลยฮะคือเจ้าเหินฟ้าเนี่ยคือเหมือนเขาเป็นดาราจริงๆพี่ดำ
ครับ
เขาเกิดมาเป็นดาราพร้อมจะโชว์เห็นกล้องปุ๊บเขาใส่เลยโชว์เลยโชว์ตัวเลยนะไม่มีหลบไม่มีแอบเห็นไหมฮะ
ครับ โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมครับปลามี
เป็นสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย
ครับจริงแล้วเป็นปลากัดสายพันธุ์ครีบสั้นฮะ
ปีกนะครับ ครับ
หางพระจันทร์ครึ่งดวงนะครับแต่ว่าครีบบนมี2ครีบเราเลยตั้งชื่อว่าเจ้าเหินฟ้าแล้วก็เป็นปลากัดมีปีกตัวแรกของโลกครับ
โอ้โห
ครับ
นี่
สีสวยสวย
ถัดจากเจ้าไตรรงค์ไปแล้วนะก็โด่งดังทั้งประเทศและดังข้ามประเทศนะดังทั่วโลกเลยเนี่ยตัวนี้กำลังจะเป็นซุปตาดวงใหม่ของประเทศไทยแล้วเป็นซุปตาของโลกเลย
ครับ ครับ นี่แหละฮะใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเจ้าเหินฟ้านั่นเองนะครับ
ครับ รายการติดต่อมาแล้วพี่อดำ
นะครับ
รายการที่โส
อ๋อผมนึกว่าจะไปรายการอื่นผมไม่ให้ไปนะต้องไปรายการเดียวเท่านั้นตอนนี้
ไปรายการแรกที่ออกก่อนคือต้องรายการที่โสเดี๋ยวตามครับรายการที่โสมกดำใช่ครับ
ทิศโสโมกับอดัมก็คือว่าสารพันวันศุกร์นะครับทิศโสโมกับอดัมเดี๋ยวได้ชมตัวเป็นๆกัน
ครับ พบตัวจริงตัวจริงเสียงจริงเจ้าของปลาจะไปด้วยผมไปด้วย
โอ้โห แจ๋วเลยพี่เอกนี่
นะฮะ
อ๋อ
ครับ
ช่องบ้านบ้านทีวีอะนะ
บ้านบ้านทีวี
ช่องอะไรนะ PSI อะไรนะ
PS พี่ส่งมางี้จะจำได้ไหมเนี่ย
PSI 70เท่าไหร่
73 ครับผม
73
อ๋อครับผม
นี่
พี่คิดว่าผมจำไม่ได้ดิ
นี่
นะฮะ
ก็คือเจ้าเหินฟ้าปลากัดมีปีกตัวแรกของโลก
เจ้าเหินฟ้า ปลากัดมีปีกตัวแรกของโลกครับมีปีก
โอ้น่ารักมากเลย
นี่
ครับผมเดี๋ยวจะไปโชว์
เขามีความ
ที่รายการ
น่ารักด้วยนะ
ที่โสครับผม
ครับ
เขามีความน่ารักด้วย
น่ารักหน่อยฮะ
น่ารักตรงที่เขามีปีกสองอันเนี่ยผม
มีปีกสองอันนะฮะ
จริง
ครับ
<laughs> ตรงนี้ในโซนของสัตว์น้ำนะครับที่มีทั้งปลาทองสวยงามนะครับแล้วก็ปลากัดสวยงาม
ใช่ครับ ครับผม ปลากัดสวยงามครับ
ครับผม
มีการโชว์ในส่วนของเจ้าเหินฟ้าแล้วก็มีในส่วนของประกวดด้วยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราพาผู้ชมไปดูปลาที่เข้าประกวดในงานนี้ดีกว่า
ได้เลยพี่เอก
นะงานนี้มีปลาประกวดนะฮะนับ 3,000 ตัว
ครับผมโอ้โห
เยอะที่สุดในประเทศไทยที่จัดงานมา
3,000 ตัว
มีให้ชมทุกชนิดครับผม
ครับเดี๋ยวไปชมกันครับคุณผู้ชมครับ
ครับเดินเชิญ เห็นไหมฮะเหมือนธงชาติไทยที่มันโบกสะบัด
โอ้ อันนี้เรา
พลิ้วไหวเห็นไหมครับ
ไปเชียร์ทีมไทยนี่เราพกปลากัดไปได้แล้วเนี่ย
นี่พกประกาศไปได้ครับโยโบกเชียร์ครับ
ไทยแลนด์
แล้วจะบอกพี่ดำอย่างนี้ว่าที่ให้ดูตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้ประกาศลายธงชาติเนี่ยนะราคาเป็นหลักพันหลักหมื่น
โอ้โห
นะครับ เดี๋ยวรายการทิศโสโมกับอาดัมครับเดี๋ยวเอก
สารพันวันศุกร์
สามัญสุขครับผม
ครับ
จะมีการไปแจกประกาศสีธงชาติไทยด้วย
โอ้โหนี่โชว์เล่นกล้องเล่นกล้อง
ถ้าใครติดตามเดี๋ยวพี่เอกจะไปแจกเนี่ยเห็นไหมฮะ
พี่ต้องบอกช่องด้วยช่อง BBTV นะ 73นะ
ครับ
73 ครับ
ครับผม
ครับ
นี่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
บ้านบ้านทีวี
บ้านบ้านทีวีฮะ
ครับผม
ครับผม
นี่ฮะเดี๋ยวเอกจะเอาไปแจกท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามรายการนะฮะ
สุดยอดจริงๆครับผม
ตัวหลักพันหลักหมื่นเราไม่รู้แล้วราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่จะแจกในงานในรายการนั้น
ครับ
ครับผม
นะครับผม
แล้วตัวที่ได้รางวัลถ้วยพระราชทานของ